อันนี้ก็แคบแล้วนี่ก็ที่แคบนี่ ผม
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่กบครับผมนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่โชติอีกทีหนึ่งนะ รอบเย็นครับผม
ถูกต้องรวบเลยตั้งแต่ช่วงบ่าย
อ่าช่วงบ่าย
มามาถึงเย็นเลย
มาถึงเย็นเลย
ครับเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยคนแน่นมาก
ใช่
แล้วก็หาจังหวะเบรกไม่ลง
ใช
ทั้งมาเที่ยงบ่ายสองถึงบ่ายสามจนผอโอ้ต้องต้องพักแล้วแหละเพราะว่า
่ นี่ ก็บอกขอพักทานข้าวเช้า
ใช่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 เพราะช่วงเช้าแบบแน่นมาก
ครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ยัง
นะครับ ก็ยังยังมีอยู่ยังมีอยู่
นี่ นะครับเพราะตลาดพระเราก็ยังนี่เปิดให้ชมพระนะครับผม
ใช่ใช่ ถูกต้องถึงแม้ว่าเวลานี้ก็จะเออห้าสี่
สี่ห้าโมงแล้ว
สี่ใช่ช่วงสี่ห้าโมงแล้วด้วยซ้ำนะครับ
แล้วครับผม ก็
เราก็ยัง เปิดให้เจ้าหน้าที่ของเราอ่าให้คำแนะนำนะครับ
เปิดให้ อ่า แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเกี่ยวกับเรื่องพระนะครับผม
คนไหนที่ ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่ งั้นเดี๋ยว เอาสักหน่อยไหมอ่าสัมภาษณ์สักหน่อยไหม
เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย
อ่าวันดีวันดีครับพี่ครับขอเชิญนิดนึงครับเออทางเนี้ยหันหันหันหน้าเออโอเคครับผม
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับผม
อ่าสวัสดีสวัสดีครับพี่
พี่นี่พี่ชายที่แสนดีอยู่นี่
อ่า
ครับครับครับ
เป็นไง
วันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้
ครับสนุกครับมานั่งเลือกพระชมพระหาพระที่ชอบครับ
ครับ ครับ โอ้
ครับผม
ครับ
ครับ
วันนี้สนใจอะไรเป็นพิเศษอ่า
แล้วตอนนี้ตอนนี้อ่าส่องส่องอะไรอยู่ครับผมเนี่ย
ตอนนี้ได้ส่องนางพญาอยู่ครับ
นางพญา
โอ้โหแล้วส่องแล้วเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกสนใจก็สวยงามดีครับสวยสวยครับ
สวยนะสวยนะ
อืมอืม
อยู่ครับ กำลังสนใจอยู่
เนี่ยจริงๆผมผมผมก็เล็งๆอยู่เพราะว่า พ่อเป็นคนพิษณุโลกแล้วก็นะ
อ่
อ๋
นางพญา
านางพญาพิษณุโลกครับ
อ
ใช่ไหม
อืม
ครับ
อือ
ครับแล้วแล้วที่แขวนอยู่ล่ะครับ
แขวนอยู่ก็ม
อ่าเป็นองค์ที่
ี ของที่เช่าจากผอฟ้าครับ
เข้าจากผอนะครับ
โอ
ครับค้รับเอาไม่ได้เช่าครับผอแจกครับ
โอ
อ๋อ้ อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้คือ
ว้าว อืม
อันนี้เป็นเบญจรงค์ใช่เบญจสิริ
เบญจสิริ อ่าเบญจสิริ
อืม
ครับ
นะครับ
ครับ
ข้างหลังเป็นครุฑ
โอ
อ๋อทำเป็นค้รุฑด้วยนี่
พระสวย
ก็อันนี้เป็น ข้างหลังเป็นก้างปลาครับ
ครับโอ
อืม
ก้างป้ลาผอให้
โอ้สวยมาก
ครับ
แล้วก็อันนี้บางขุนพรหม
อืม
ด้านหลังมีตาปั๊ม
เออมี
อ่าอุ้ย
แล้วก็มี
จีวร
มีจีวรมีจี
จีวรท่าน
โอ้โห
วรของปู่โตด้วยนะฮะ
ของผอให้
อ
ครับ ครบคืรับอืมชุดนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับ
ม
<laughs> หยอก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 
<laughs> เดี๋ยวหยอก
เออนะ
อืม
อืม
อยากจะทราบถึงกระแสตอบรับที่ผอทำจากตลาดเนี่ยเออเนี่ยวันนี้วันที่สองแล้ว
อ่า เอ่อเพราะว่าวันนี้เป็นวันนี้เป็นวันที่
ดี
เนี่ยครับ
สอง
ดีมากนะครับผมว่าอย่างน้อยคนก็ได้มาเลือกพระที่เป็นพระแท้นะครับ
ดีใช่ไหม พระแท้ครับ
อืม
อันนี้ขอรับรองเลยการันตีเลยเป็นพระแท้ผมเป็น
อืม
ครับ
คนที่ชอบประกวดพระผมจะมาเลือก
อืม
ได้ข่าว
เลือกพระที่ไปประกวดครับครับ
โอ้ได้ข่าวว่าพี่เคยเอาไปประกวดแล้วก็ชนะที่หนึ่งด้วย
ที่หนึ่ง
ครับครับ
ใช่ไหมครับ
แล้ว
ครับครับ
อ๋อ
หลายองค์มาก
ครับ
จนได้ รางวัลพิเศษด้วย
ถ้วยรางวัลพิเศษใช่ครับ
อ๋ออยากย้ายอืม
โอ้โห อ่า ที่มาวาง
ครับ
ให้
ครับ
เป็นพระที่สวยมากเลยครับแล้วก็เป็นพระที่แท้ด้วยนะครับ
ชมเนี่ย อือฮึ
อืม
หลากหลายมากนะ
หลากหลายหลายแบบ ครับ
ครับ
เนี่ยพอเราไปที่อื่นเนี่ยเราอาจจะต้องแบบเฮ้ยแท้หรือเปล่าวัดใจอะไรเงี้
เราต้องไปวัดใจ เราต้องวัดใจครับต้องเ
ถูกต้องถูกต้อง
ยใช่ฮะ
หมือนกับว่าเราต้องไม่แน่ใจนะอันนี้เรา
ต้อง
สามารถดูและเลือกได้อย่างสบายใจ
ครับผม นี่
นะครับ
อ๋อ
เราสามารถ
ที่เราจับต้องได้ราคาจับต้องได้
อ่า ให้ส่อง
ครับ
อ่า ถ้ามีกล้องมาเอง หรือไม่ก็นี่เข้าเครื่องขยายพันหกร้อยเท่า
ครับมีมีเครื่องขยาย
ใช่ใช่
พันหก
โอ้โหนี่
ใช่ใช่
ร้อยเอ็กซ์ นะครับ
ครับผมนี่
เราที่ที่เราส่องนี่เราไม่ได้ว่าส่องว่าแท้หรือเก๊เราส่องว่าสวย
อ่าเราแส่งดูเนื้อหา
สวยแค่ไหน
อืม
ครับ
เนื้อหาเราถูกใจขนาดไหน
อืมดูสิ
อืม
นะครับเพราะความแท้นี่เราไม่ต้องพูดถึง
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เชื่อได้มั่นใจครับ
ครับผม
เพราะว่าผมกำลังก็จะเลือกหาพระไปประกวด
อื
อ๋อตอน
เข้าทางครับ
มเออ
นี้กำลัง
ครับครับ
จริงๆเหรอพี่
เพราะว่าเดี๋ยว
ถ้าผมอยากจะบูชาสักองค์หนึ่งแบบเอาแบบนับเมตตาเลยเนี่ยน่าจะเป็นอ่า
นักเมตตาเลยใช่ไหมครับ
เออมีอะไรแนะนำไหม
เมตตาเลยแล้วก็ต้อง
ต้องเลือกเองเลยเหรอโอ้
ต้องเลือกอ๋อนี่เลยครับ
เฮ้ย
แล้วแต่ชอบเลยครับ
ผมเหมือนนักสืบตอนเนี้ย
โอ้
เมตตาทุกองค์นะส่วนมากจะเป็นแคล้วคลาด
เมตตาทุกองค์ส่วนมากจะไหม
ผงพุทธคุณเนี่ยเมตตามีทุกองค์เลยนะครับ
อ๋อ
เออผมเดี๋ยวถามพี่นึงว่ากล้องอันไหนจะชัดกว่าครับ
อ่าผมผมว่าของคุณกบน่าจะดีกว่านะครับ
<laughs> อันนี้สองห้าหรือสองอะไรครับ
ผมผมเริ่มเหมือนนักสืบพี่ตะวัน เดี๋ยวผมขอลองขอลองชม
ครับ ได้ได้ครับ
เอ
นะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อนี่นะครับนี่นะครับ
ถ้าเราอยากจะดูพันถึงพันหกร้อย เอ็กซ์ ละเอียดขึ้นไปอีกครับเราก็มีให้
อ๋อเดี๋ยวพาไปนี้
เออ
บริการครับ
ครับ โอ้งั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพาไปที่จอที่มีความละเอียดขยายถึงหนึ่งร้อยพัน
ครับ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 ได้เลยครับ ขอขออนุญาต
พันหก
หนึ่งพันหกร้อย
สักหนึ่งองค์
ร้อย
เท่า
นะครับ
เออพันหนึ่งร้อยเท่าเลยนะครับ
อ่ามาเลยครับ
เออ
เด็ดนะครับ
อ่า
ครับ ก็ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยแค่เศษ เศษเสี้ยวของผอนะครับที่
เศษเสี้ยวนิดเดียวครับผม แล้วเป็นพระที่
ถูกต้อง
ผอเก็บไว้เป็น
ถูกถูกต้อง เอ่อของเก่าเก็บ
มรดกมาจาก
เก่าเก็บเลยนะฮะ
เก่าเก็บมาก
ได้เอามาให้ทุกคนได้สัมผัส
ครับผม
เออแล้วก็ชื่นชมชื่นชอบก็สามารถเช่าบูชาไปได้
ใช่ครับ
เออแล้วโอ้คุณส่งอะไรครับผม
จริงๆนะครับอยากให้ทุกคนนะครับได้มานะทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ
<laughs> นะฮะ ครับ ครับ
สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับผมหรือเราจะมีแบบเลทเลทให้ด้วย
สี่โมงเย็น ครับแล้วก็ครั้งนี้วันนี้ก็เป็นวันที่สอง
เนี่ยเป็นวันที่สองที่เปิดตลาดพระให้คนได้เข้ามาชมมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับพระนะครับผม
ครับ ครับ ครับถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องแล้ว
ครับ
เออรู้สึกว่าอาทิตย์หน้าผอบอกว่า อาจจะมีมากกว่านี้ด้วยอู้
เอาแน่นอนสิต้องมีอ
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้น
ืมต้องให้มีหลากหลายขึ้นอีกผอบอก
ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าใครนะพลาดวันนี้นะครับ อาทิตย์หน้ายังมีนะครับผมยังไงก็ต้องมาให้ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นบูธของ
ครับผม อ่า
กูเก่านะเป็นเออเก่าเก็บของผอนะฮะที่
ถูกเก่าใช่ และที่สำคัญบางคนคิดว่าอุ้ยเราจะเอื้อมถึงไหม ราคาย่อมเยาด้วยครับผม
โอ้โหแล้วสัมผัสได้ด้วย
ครับผมตั้งแต่
นะครับจับต้องได้ด้วย
สามร้อยห้าสิบขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าใครมีกำลังใครอยากจะแบบว่าเฮ้ยชื่นชอบ
ครับครับครับ ถูกต้องถูกต้อง แล้วประเภทที่แบบหายาก หายากมากหายากมาก
ยาก ก็อย่างที่บอกผมก็ย้ำ
แท้แล้วหายาก
ใช่แล้วย้ำมาไม่รู้กี่ครั้งนะครับบางทีผมเข้ามาดูเฮ้ยผมไม่เคยเห็นนะ
โอ้โห อืม
บางทีจริงๆแล้วเป็นพระที่หายากแล้วบางคนก็ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย
ต้อง ถูกต้อง ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวเรา
ผมอยากจะดู
ถูกต้องไปเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมนะครับมามุมนี้นะครับมามุมนี้นะครับมามุมนี้นะครับ
พลังขยายถึงหก อ่าวางเลย อ่า
นี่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 มุมนี้เลย
นี่
นี่นะครับอ่าเราขยายให้เห็นนะ หนึ่งพันหกร้อยเท่าเลยทีเดียวนะครับความละเอียดสูงมากโอ้โหนี่เห็นไหมครับ
ครับผมนี่ดู โอ้
นี่
ครับครับ
โหนี่นี่
อ่า
ไซส์
อ่า
โอ้ โหแคไซต์
ใช่ใช่เดี๋ยวรบกวนพี่
เข้ามาปกคลุมอ่ะพี่ช่วยแนะนำอ่า
ช่วยอธิบายว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
คุณเล็ก
พี่เล็กครับขอเชิญพี่เล็กด้วย
อ่า นี่
เป็นถูกต้องครับผม
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม
พุทธคุณที่ลอยออกมาชัดเลยนะครับ
ครับ
ครับ
นี่เห็นไหมครับ
อืม
เราก็จะ
เพราะว่ายังไงนี่เนื้อหาจะต้องตามอายุ
ตามอายุครับอันนี้ตามอายุเราจะเห็นได้นะครับ
ตามถึงตามทันอายุหรือแบบหลาย
อืม
ร้อยปีขึ้นไปครับ
ครับ นี่
พี่
ขึ้น
คือ
อ่าพี่เล็กขอเชิญช่วย
มวลสารขึ้นมวล
ไม่
แนะนำหน่อย
เราไม่ต้องห่วงว่า จะมองไม่รู้เรื่องหรือมองไม่ละเอียดโอ้โหเนี่ย
เนี่ยครับ
ชัดเจนรู้ลึก
ไม่ไม่ใช่เซียนเซียนแบบ
เชิญครับพี่
สิบ เอ็กซ์
อ่า
อ่าเรามาเจอ
เออ
หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์
นะครับ
รายละเอียดมันจะ
อ่าอ่าอ่า
พี่อ่าพี่เล็กสวัสดีครับผมขอเชิญพี่เล็กครับ
สวัสดีพี่ตัวเล็กเชิญเลยครับเชิญเลยครับอ่าเชิญเลยครับ
แนะนำเลยครับ ครับ
อ่าเชิญเลยครับนี่นะครับอ่า
อันนี้เป็นไงครับพี่เล็ก
เป็นไงบ้างครับพี่องค์นี้
ก็ พูดถึงก็
เอ่อพุทธคุณ
พุทธคุณโดยรวมก็เมื่อพูดถึงรูปเอ่อรูปเอ่อพุทธพิมพ์ท่านก็โอเคนะ
อ่า
อ่าความเก่าคราบแผ่นไซขึ้นมานะอ่า
เนี่ยภาพอ่าภาพแค
แล้วก็
อืม
ไซต์
พระนี่เป็นพระที่เก่าเก็บไม่ได้พระใช้ฉะนั้นคราบแผ่นไซที่ขึ้นมาจะขึ้นปกคลุม
อ่า
อืม
เนื้อพระหมดถ้าพระใช้ก็จะแบบผิวจะแบบอะไรหนึกนุ่มอะไรนะ
ครับผม
อ๋อ
ดู
หนึบนุ่ม
อ่าแต่ว่าพอพระพระพระไม่ได้ใช้นี่พวกคราบเอ่ออะไรรักน้ำเกี้ยงพวกอะไรที่เขาดันออกมา
อ่า อ่า แล้วก็มวลสารทั้งหลายก็
อ่ามวลสารเขาจะได้ออกมาแต่ว่ามวลสารที่เราเห็นเนี่ยอยู่ที่โผล่มานี่ก็ยังเห็นนะครับ
จะดับ
อื
ใช่ครับ
เป็นพวกเม็ดมวลสารพวก
ม
อ่า
อืมเขาเรียกมวลสาร
เอ่อ พระซุ้มกาพระซุ้มกอ
ซุ้มกอนะครับเออมีกูไว้มึงไม่จน
ใช่ไหมกูมีไว้มึงไม่จนนะ
อ่า
ใช่
เนี่ย
ครับ
ครับผม
ขูดออกมาเห็นอยู่แล้วไอ้ผงเม็ดผงวิเศษผมก็เห็นอยู่นะฮะ
อยู่มีองค์
ครับ
ครับ
เดียวครบหมด
ครบ
ครับผม
อ๋อแล้วแล้วพี่ตัวเล็กมีองค์ไหนมั้งครับที่พี่พี่คิดว่าพี่คิดว่าพิเศษที่สุดแล้วก็อยากได้ที่สุด
หมดนะแต่ว่า
อ่า
ถ้ามาที่มาที่นี่นะไม่มี
พี่พี่เอามา มาส่องเลย
มาที่นี่
ไม่ไม่มีพิเศษหรอกทุกองค์แหละครับ
ชอบทุกองค์ ชอบทุกองค์
เออ
แต่ว่าพระผอฟ้าเนี่ยก็คือความแท้คือมันมีมีครบทุกอย่างนะในมวลสารครับ
เออ ครับ
อ่า
มีทั้งเม็ดดำเม็ดแดงพวกนี้ใช่ไหม
อืม เออ
ครับผม
อ่าแล้วก็รอยยุบย่นย่อเนี่ย
มีเหล็กไหล
เออ
ใช่ครับ
รอยปูต่อยรอยปูไตเออเนี่ยใช่ไหม
รอยปูไต่ครับผม
อืม
แล้วก็อย่างผอเคยย้ำเสมอว่าพระแท้นี่คือพระที่มีชีวิตนะครับจะไม่หยุดนิ่ง
เออ ใช่ ใช่เขาจะมีแคลไซต์ตามหลุมตามร่องนี่ก็แคลไซต์เขาจะงอกขึ้นมาปิดหมดนะ
นะครับผม ครับผม
เออ
ใช่ไหม
อ่า
ใช่ไหมปิดหมดแล้วก็มันจะมีฟิล์มบางๆที่อาจารย์โจ๊กเรียก
อืม
aragonite ที่เป็นฟิล์มบางๆเคลือบอีกทีหนึ่งนะ
มาเคลือบไว้ครับผม
ครับ
เคลือบเอ่อเพราะว่าการเกิดเอ่อแคลไซต์ขึ้นหนาๆเนี่ยนะ
อืม
มันก็จะเกิดฟิล์มขึ้นมาครอบอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็พวกเอ่อเหล็กไหลเงินยวงนะเขาก็มีอยู่นะ
ครับผม
อืม
มีครบทุกอย่าง
เขาบอกว่า พระสมเด็จหรืออะไรเนี่ยถ้าเผื่อว่ามีรอยแผลมีรอยบาดแผลเขาก็จะรักษาขึ้นมาเอง
รักษาตัวเอง
ถูกต้อง
นะครับผม
ก็จะมี
รักษาตัวเอง
แคลไซต์นี่จะ
งอกขึ้นมาอ่า
เข้ามาปกคลุมเหมือนเราเย็บแผล
เออ
รักษาเรามีการรักษาตัวเองครับผม
เออ
นี่ก็มี
ครับ
ร่องรอยของการขูดการลูบนะคือว่า
อ่า ใช่ครับผม
อืม
ตามปกติท่านไม่ใช่เป็นพระปัจจุบันนะพระรอยเก่าๆเยอะใช่ไหมตั้งแต่สร้างใหม่ๆใช่ไหม
ครับพี่ อืม
นี่ก็น่าจะเป็นยุคปลายพระยุคปลายแล้วเพราะว่ามวลสารเอ่อที่ใส่เข้ามาเนี่ยจะเริ่มละเอียดแล้วถ้ายุคต้นๆมวลสารจะเม็ดใหญ่นะฮะ
ใช่ครับ
ก็สวยครับ
สวยครับผม ผมลองอยากลองดูแบบมวลสารแบบเยอะๆนี่เดี๋ยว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 
เออเอาแบบ เอาแบบว่าให้เห็นชัดๆกันอีกสักองค์หนึ่งอีกสักองค์หนึ่ง
อ่าผมขอลองเนี่ยให้พี่เล็ก
เออหาอีกสักองค์หนึ่ง
ลองดู
นี่เป็นเป็นพระล้าง
นี่
นี่
มานะแต่ว่า
เออ
โอ้โห
เนื้อเนื้อหานี่ใช้ได้เลยว่า
ครับพี่
พอล้างอ่ะมันยังมีคราบเอ่อ คราบคราบลักอยู่คราบลักอยู่ที่รากก็ไม่หมด
อ่ายังมีรักอยู่ครับรักครับรักอยู่ครับ
คราบหนาอันนี้คือ รักเก่านะถ้าเป็นรักใหม่เขาจะทาใช้ผู้การทาจะบางๆนะ
ครับ ใช่ครับ
อืม
นี่จะมีความหนาความบางของสีของร่มของเอ่อร่อง
แต่บางทีแคลไซต์เข้ามาปกคลุมรักนี่ก็ยังเห็นอยู่
อ่าแคลไซต์ก็ปิดนี่เนี่ยเขาจะแคลไซต์ก็จะคุมขอบรักขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะพองอกขึ้นมาใหม่เพราะแคลไซต์เขางอก
อ่าใช่ครับผม สวย
สวยครับ
ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่
นี่นี่ผมหยิบเองนะเนี่
อ่า
เอ
ย
เนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำองค์
อ
อ่า
หนึ่งนะครับ
อุ๊ยอ่า
อ่าเออ
เป็นซุ้มกอ
อ่าสมกอ
อ่ะอ่ะ
ซุ้มกอองค์นี้อ่ะเชิญครับคุณเล็ก
คุณต่อ คุณต่ออ่ะพี่
เชิญพี่เล็ก
ซุ้ม
เชิญตรงนี้
ครับ
กอเล็กพิเศษเลยครับ
อ่าพี่เชิญตรงนี้ฮะพี่เชิญตรงนี้
พี่เชิญตรงนี้ก่อน
อะไรครับ
ฮะเดี๋ยว อ่านี่เลย
อันนี้เป็นซุ้ม
อ่ะ
เป็น
กอ
ซุ้มกอนะ
ซุ้มกอที่เล็กมาก
เออ
ครับผม
ครับ
เออ
ซุ้มกอจิ๋วครับ
โอ้ยแค่นี่
อืม อ่าไม่ตกไม่ตก
ขยับขยับขยับ
อุ๊ยพอขยายแล้วเดี๋ยวต้องรอความเดี๋ยวปรับความชัดก่อน
อ่ะ
ต้องเอาลง
อันนี้เทียบกันให้ดู
เมื่อกี้ ระยะไม่ได้
เล็กมากครับซุ้มกอองค์นี้เล็กเล็กจิ๋วเลยครับ
อ่าเอาลงมาครับโอเค
เล็กกว่าเล็กอีก
เออต้องต้องเอาลงลงอีกลงอีกลงเออ
เริ่มอีกหน่อยอ่า
ขยับพระหน่อยครับเออเออ
นี่พอขยายแล้วเห็น ผมมวลสารนี่เยอะมาก
เอานิ้วโป้ง เล็บนิ้วเท่ากับเล็บเนี่ยครับ
เล็บเท่าปลายเล็บนิ้วชี้นะเป็นเป็นพระ
เดี๋ยวเอาอีกองค์
ขยับตรงกลาง
ซุ้มกอ
อีกองค์หนึ่ง
ขยับ
ที่หายากมากฮะ
หายากครับ
เนื้อมวลสารเนื้อหานี่ครบแล้วมีเห็นหน้าเห็นตานะ
ครับผมนี่มีมีหน้า
อ่า
นี่อยาก
มีตาด้วย
มี
ใช่อยากได้
มีหน้ามีตา
เห็นหน้ามีตานะ
มาที่นี่เลยครับไม่ผิดหวัง
บางบางองค์จะเห็นขอบกระหนกด้วยนะอ่า
ทุกคนอยากมีหน้ามีตาในสังคมนะล่ะนี่
ครับ
อ่ามีขอบกระหนกอ่า
อันนี้มีหน้ามีตาเลย
และอันนี้ก็คือมีกูไว้มึงไม่จน
ถูกต้องครับผม
อ่าอันนี้นี่ซุ้มกอเล็กอ่าสำหรับสุภาพสตรี
ครับ
สุภาพสตรีหรือเด็กก็
ที่อยากจะเอาไปแขวน
สตรี
ได้
นะอ่า
เด็กๆห้อย
ครับผม
เอาด้านหลังนะด้านหลัง
อ่า นะด้านหลังนะอะไรคนไหนก็
โอ้ขอโทษนะครับนี่
เทียบจริงๆ
นี่
เออ
เก่งก็แนะนำเขาได้
อ่า เนื้อเขาก็จะมีแบบมีเม็ดมวลสารคือเหมือนว่าดินโบราณนะเออที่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 เขาเผาแรกๆ
ครับมีเม็ดมวลสารกระจายอยู่ด้วย นี่ถ้าสังเกตดีๆนะครับก็ยังมีนี่ นี่
นี่คือโบราณเนี่ยเขามันจะไม่กองละเอียดจะมีเม็ดเม็ดเอ่อเม็ดมวลสาร
อืม
บางที
ติดมา
นี่เขาเรียก
ก็มีเม็ด
ด้วยครับ
ว่ามวลมวลสาร
พระธาตุด้วย
อ่า
มวลสาร
อ่า
องค์ใหญ่เทียบกันได้
มวลสารติดมาด้วยอ่า
อ่าลองเปรียบเทียบกับองค์ใหญ่ดูอีกที
เทียบ
อ่า
องค์นี้ในข้างๆนะครับ
หนึ่ง
เออ
อ่า
นี่
คนละไซส์เลยฮะ
วิเนื้อแต่ง
เข้าตัวกันเลย คนละคนละเอ่อแบบ
ต้อง
เอ่อเข้าตัวนะขนาดนะ
อ่าดูขนาด
ต้องต้องทีละองค์เลยนะ
โอ้ไม่เทียบข้างนึง
อ่าอย่างนี้เลย
ครับจะไม่ใหญ่
เออ
โอเคสวยงามครับ
ดูพอใหญ่แล้วสวยงามมากอะเนื้อมัน
สวยงามมากครับ โอเค
นี่ด้านหลังก็
ด้านหลัง
มาเลือกได้มีหลายไซส์นะครับแนะนำ
สวยงามครับอ่า
ใช่ครับ
เออ
ก็หลายอาจารย์เขาก็ดูเขาจะดูพวกนี้เป็นหลักอ่าพวกเม็ดแร่
ครับ อ่าดูอ่าครับผม
ดูพวกเม็ดแร่เม็ดส้มเม็ดดำพวกเนี้ยเม็ดแร่แต่ว่าพระยุคเก่าจะมีเม็ดแร่เม็ดอะไรผสมอยู่
ครับ
พระยุคใหม่เนี่ยเขาจะเป็นแบบดินกรองละเอียดนะก็จะไม่เห็นพวกเม็ดแร่พวกนี้ใช่ไหม
อืม จะไม่เห็นมวลสารไม่เห็นเม็ดแร่
ก็ไม่เม็ดแร่เม็ดแร่ต้องปนเข้ามาด้วยอ่าพระรุ่นเก่า
ครับผม
ก็เป็นอย่างนี้นะ
อืมสวยนะ
อ่า สวยงามครับ
อ๋อ
โอเคครับ
อันนี้เมื่อกี้พี่เป็นคนหยิบมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
จะแนะนำเพราะว่า
บอกว่า
นก
องค์จิ๋วเนี่ยหาไม่ค่อยเจอครับไม่
นก นกน่า
อืม
ค่อยมี
จะจ่ายตังค์
ส่วนมากสมก่อนเราจะเห็นแต่องค์ใหญ่นะ
แล้วมาที่นี่ไม่ผิดหวัง เราจะเห็นอย่างง่ายๆเลยครับเปรียบเทียบ
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
นี่ครับ
สมเด็จคะแนนก็มีนะ
เออ
ความเล็กความใหญ่
ที่นี่ สมเด็จคะแนนก็น่าเล่นฮะ
คือมาถึงดูได้เลย
ใช่สมเด็จคะแนนนี่ก็จะเป็น
ของแท้แน่นอน
ครับนี่ครับนี่นี่นะครับนี่นะฮะ
สมเด็จคะแนนร้อยคะแนนพันเพราะเขาเอาไว้ขั้นตอนที่นับพระ
ใช่แล้วแต่ว่า
นี่
องค์ที่เอามาตรวจเนี่ยมวลสารครบเหมือนองค์ใหญ่เลยแล้วก็
เหรอโหอยากชมอยากชม
เล็กมากเล็กเท่ากับนิ้วนิ้วเนี่ยนะครับ
อืมได้จริง
นะเล็กเท่ากับนิ้ว
ๆสวยงาม
ให้เด็กใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้สวยงามมากครับ
โอ้ สวยงามมาก
มาไม่ผิดหวังครับ
ครับสวยงามใคร
อันนี้ปกโพ
ของแท้แน่นอนครับ
สนใจก็
ครับผม
มาสอบถามได้เลยนะครับ
อ่า
เออ
พอถ้าเบื่อมานี่เราก็มีพระให้ชมอยู่เรื่อยแล้วก็ใครอยากใส่กรอบแล้วก็มีด้าน
เออ ถูกต้อง นี่เลยนี่เลย
นี่มีเลือกแล้วก็มีพี่ๆใส่กรอบให้ด้วย
นี่เลยนะครับ ใช่ใช่ใช่
ตอบออก
คะแนน
อ่านี่สมเด็จคะแนน
กรอบก็มีทั้ง เออกรอบก็มีทั้งกรอบเงินกรอบทองนะฮะแล้วมี
เล็กมากฮะแล้วก็
แบบ
กรอบนาคด้วย
มวลสาร
แบบนาคด้วย
มวลสารนี่เหมือนกับองค์ใหญ่เลยมีทั้งเกศชโยมีทั้งพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะแล้วก็มีแหวกม่านแหวกอุปสรรคนะฮะ
อืม
แล้วก็มี ไกเซอร์นะแต่เนื้อหานี่สุดยอดมาก
อืม
อ่าขอขอชมขอชม
อ๋อ อ๋อ
สุภาพสตรีเดี๋ยวนี้ต้องร้องว้าวอยากได้เลยครับ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับอ่าผมมาฝั่งนี้ดีกว่าให้พี่
อืมอ่า อ่า
โอ้
และครบถ้วนนะครับ
ไม่มี
พี่เล็กครับขออนุญาต
เออ เดี๋ยวผม เดี๋ยวปรับให้
อ่า
เอ่อครบถ้วนเลยฮะ
ดีกว่า เออ
คือเนื้อหามวลสารมันพระองค์ใหญ่เลยนะฮะอ่า
เออยังเออยังไม่ยังไม่ชัดครับยังไม่ชัดครับ
ใช่ไหม
ยังเบลออยู่ครับ
อ่า เนี่ยรอยยุบย่นแยกเหมือนกันหมดเลยนะฮะเนื้อมวลสารเนื้อดินเขียวแม้แต่เม็ดทองก็มีนะฮะอ่า
มีเม็ดทองด้วยใช่
อ่าแล้วก็พระซุ้มกอเนี่ยนะแล้วก็รอยหลุมรอยรอยหลุมยุบย่นย่อเนี่ย
อืม อืม
ยุบแยกเอ่อยุบย่นแยกเนี่ย
ครับผม
มีเหมือนกันพระองค์ใหญ่นะ
อืม
พระซุ้มกอฝังเม็ดดำเม็ดแดงฝังอยู่เลยฮะ
มีเหล็กไหลด้วย
ครบทุกอย่างมีมีครบทุกอย่างครับแล้วก็สวยงามเนื้อเนื้อหาเหมือนพระองค์ใหญ่เลยแต่ว่าเหมาะสำหรับสุภาพสตรีที่ชอบองค์เล็กๆนะ
มีครบมีมีครบครับ
ดูด้านหลังนะสวยงามครับอ่า
ถึงจะเล็กแต่พุทธคุณแน่น
หลังอ่า จะ
อืม
หลังมันนะเขาเรียกหลังขนมเข่งอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม ที่ว่าเป็นเนอะๆหน่อยเนี่ยนะครับ เอาซุ้มกอนะแล้วแคลไซต์เคลือบผิวหมดเลยแล้วก็
ถูกต้องครับ
อืม
เม็ดเอ่อดินเอ่อใช่ไหม
กระจายทั่วนี่พุทธคุณ
เอ่อดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าเจ็ดท่าเจ็ดสาอะไรที่ที่อาจารย์โจ๊กเอ่อเคยแนะนำนะก็เนี่ยอยู่นะพระซุ้มกอก็มีนะ
ครับผม
บางองค์นี่ก็เห็นเม็ดทองเนี่ยสามเม็ดเลยที่ผมส่องดูนะ
อืม
เอ่อคือเขาเข้าครบตำราที่จะไปออกใบเซอร์อาจารย์โจ๊กได้เลย
อืม
นะ แต่เป็นพระที่องค์ขนาดเล็กๆแล้วก็ สวยงามอันนี้เป็นเอ่อแหวกม่านนะฮะ
ครับ
แหวกม่านแหวกอุปสรรคนะอันนี้ก็มีน้อย
แหวกมากนี่คือแหวกอุปสรรคใช่ไหมครับผม
ใช่มีมีสามองค์
แล้วก็มีเอ่อเมตตา
อ่า
เมตตามหานิยม
อยู่ในตัวด้วยอ่าฮะ
ใช่เมตตามหานิยมแหวกม่านใช่ไหมเม็ดทองขึ้นเห็นเลย
ให้คนรัก ครับผม
เออ
ตรงแหวกม่านนะใช่ไหม อ่าครบเลยนะแล้วเนื้อเนื้อหามวลสารนี่เหมือนพระองค์ใหญ่หมด
โอ้มวลสารนี่แน่นเลย
แน่น
แน่นเลยครับมีครบทุกอย่างมีพระซุ้มกอมี
โอ้มี
เม็ดดำเม็ดแดงมีเหล็กไหลเงินยวงฮะ
มีมี
ใช่พุทธคุณ
ครบทุกอย่าง เนี่ย สำหรับสุภาพสตรีเลยตรงเลยเนี่ยอ่า
เออสุภาพสตรีหรือเด็กเนี่ยครับ
อ่า เล็กมากฮะเล็กเล็กกว่านิ้วโป้งไม่อีกนะ
โอ้
อ่า แต่ว่ามวลสารและพุทธคุณนี่ไม่ต้องห่วงนะเท่า
ไม่ต้องห่วงเลย
เท่าพระองค์ใหญ่เลยฮะนะมีครบ อ่าเนี่ยพระซุ้มกอเลยตามขอบมีกลวยไม่จนนะ
คือใครมารับพระที่นี่แล้วได้ส่องขยายขนาดเนี้ย
แล้วส่งขยายส่งขยายดูเลยฮะว่าพระที่เขา
มั่นใจครับผม
มั่นใจแน่นอน
เลือกได้ด้วย
มั่นใจ
เออ
เพราะว่าถ้าท่านเลือกแล้วครบนะครบตามที่อาจารย์โจ๊กเขาออกใบเซอร์เนี่ยท่านไปออกใบเซอร์ได้สบายเลย
เออ
ครับ
อืม
เพราะว่าท่านมีโอกาสมาเลือกฮะ ถ้าไปที่อื่นถ้าไม่มีโอกาสมาเลือกเงี้ยใช่ไหมเงี้ยมีแค่พอ
อันนี้อันนี้
นอน
อันนี้พี่คืออะไรนะคือ
เออสมเด็จคะแนน
เรียก
อ่
ฮะพิมพ์ใหญ่
แค่
าคะแนนนะ
เนื้อหามวลสารด้วยพระซุ้มกอ
มีทั้งเล็กทั้งใหญ่หรือว่าไซส์ขนาดเดียวกัน
เออ เออนี่ไซส์เล็กไซส์เล็กก็อันนี้เม็ดทองมีสองเม็ดเลยวะเนี่ยอ่าอ่าเม็ดทองยังมีสองเม็ดองค์นี้ว่า
อ๋อจะเล็กครับอ๋อเล็กเหมือนกันหมดเลย อ๋อ อ๋อ
เนี่ยท่านไปออกใบ cer ได้สบายเลยเนี่ย อ่าสวยงามนะ
เพราะพระแท้นี่จะต้องผ่านเครื่องวิทยาศาสตร์ได้นะ
พระแท้ครับ ใช่ต้องต้องไม่กลัวเครื่องวิทยาศาสตร์ต้องไม่กลัวกล้อง
ต้อง เอ่อ
ต้องไม่กลัวกล้องครับผม
อ่าต้องไม่กลัวกล้องครับ
พิสูจน์ได้อย่างชัดเจน
อ่า
ไม่ใช่แท้แต่ปากนะเนาะ
ไม่ไม่ไม่แท้แท้สิบเอ็ก
ไม่ได้อันนี้ต้องผ่าน
ยังไม่ได้
แท้สิบเอ็กอย่างเดียวนี้ผ่านไม่ได้แล้วครับมันมันใช้ไม่ได้แล้วต้องมันต้องแบบ
ถูกต้อง
มันต้องวิทยาศาสตร์ด้วยครับเนี่ย
ถูกต้องครับ
สวยงามมากครับเนี่ยที่แนะนำก็คือนี่แหละครับ
อืม
ที่อยากได้ก็คือนี่แหละครับสมเอ่อพระคะแนนนี่แหละครับสวยงามมากครับ
คะแนน
คือ
อ่า
เล็กแต่
และและหายากด้วย
คุณภาพ
ถึงแต่จะ
หายากด้วยนะ
โอ้โหถูกต้อง
มากมาย
เป็นพระที่หายากพิมพ์เล็กเนี่ย
เนี่ย
จริง
อืม
ต้น
อย่างเงี้ย
ใช่เพราะส่วนมากคนเล่นพิมพ์ใหญ่กัน
ให้ลูกไว้
โอ้โห
ห้อยบูชาได้เลย
ใช่
ดีมาก
เดี๋ยวผมจะดูให้ลูกไว้ก่อน
ให้ให้ลูกสาวให้ให้สาวสาวเอ่อภรรยงภรรยาเนี่ยบูชาเนี่ยเออ
ให้สาวๆด้วย
เออ
เออ
ภรรยาพอครับ
ลูกสาวด้วยภรรยา
ใช่เออ
กับลูก
อีก
สาวสาวด้วยเขาอยากได้ก็ต้องให้เขาอะมาเออ
ให้ดู
นะ
นะก็เชิญชวนนะมาที่นี่ไม่ผิดหวังครับ
โอ้โหแน่นอน
มาเลือกพระมาเข้ากล้องดูในกล้องขยายดูว่าจนจุใจว่ามีอะไรมั่งฉันสนใจฉันศึกษาอะไรมั่งฉันไม่รู้อะไรมั่งลองสอบถามกันดู
โอ
โอ้สอบถามแลก้เปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ
อ่าไม่เข้าใจไปถามพอฟ้าอีกอ่าใช่ไหม
อ่า
ถูกต้อง
อ่าพอฟ้านี่ก็คือใบเซอร์ที่มีชีวิตอะนะ
ใช่
พอฟ้าเออผ่านไม่ผ่านมีอะไรมั่งไม่มีอะไรมั่งพอฟ้ารู้หมดนะ
ต้อง เออ
จ้ะเรามาเข้ากล้องใหญ่ๆอย่างนี้ดูว่ามวลสารมีอะไรมั่งไม่มีอะไรมั่ง
เนี่ย เห็นความละเอียดของพระเห็นมวลสารได้
ใช่เห็นหมดแล้ว เพราะว่าพระที่นี่ไม่กลัวกล้องนะ
ถูกต้องอันนี้แหละ
ต้องถูกต้อง
พระที่รักกล้องใครมาก็หยิบมาก็ส่องกล้องก่อนแล้ว
สำคัญ ได้เลย
เออ
เพื่อความมั่นใจความชัวร์
หรืออยากจะเอาพระที่บ้านว่าเอ๊ะ
ต้องถูกต้องถูกต้อง
อ่า
แท้หรือเปล่าหรือว่าอะไรก็เอา
อ่าเอาเอามาดู
ก็เอามา
มาให้
เอามาดู
ได้เอา
เอามาได้
ว่าอ่า
มาได้เออ
ครับผม
องค์องค์ละร้อยสองร้อยฮะมาฮะมามาตรวจเอ้ยต้องใช้ต้องต้องคิดไหมไม่คิดใช่ไหม
ไม่มีครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่คิดโอเค
ไม่มีครับไม่
มาตรวจได้เลย
เอา
ไม่มีค่าใช้
โอเคเออ
มาตรวจได้เลยครับ
จ่าย
มาตรวจได้นะ
ครับไม่มีค่าใช้
แหม
อย่างเงี้ย
จ่าย
กล้องได้เลยพันตัวเอ็ก
เนี่ยพระล้างเนี่ย องค์ละห้าร้อยองค์ละสามร้อยห้าสิบมีที่ไหนเนี่ยก็เข้ากล้องมาโอ้โหอ่ะ
เห็นไหม
องค์ละสามองค์สององค์นะอ่าเพราะเพราะว่า มวลสารและพุทธคุณเนี่ยก็ไม่ต่างจากองค์นี้เป็นพันสองพันเป็นหมื่นเป็นล้านเพราะว่าเป็นพระที่สร้างมายุคเดียวกันนะใช่ไหมเพียงแต่ว่าเขาไปล้างมาถึง
ครับ
คืออยู่ที่ชื่นชอบแล้วก็อยู่ที่ศรัทธา
เขาล้างก็ยังมี ใช่ใช่ไหม
เออ
ราคาไม่แพงครับ
ใช่ราคา
ไม่แพง
ราคาสามร้อยห้าสิบบาท
ไม่แพงครับ อ่า
จับต้องได้
อ่าจับต้องได้แล้วก็เขายังมีความยังมีคราบความเก่าอยู่ทิ้งรักทิ้งอะไรให้เห็นอยู่เอิม
อืม
ดูแล้วมันคลาสสิกดีอะใช่ไหมเออใช่ไหมล้างโล้นๆ
มันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยเพราะว่า
ขาวๆเลย ใช่มีการเปลี่ยนแปลงใช่
ใช่ครับ
พระก็มีชีวิต
ใช่ใช่
มันจะรักษาของมัน
พระก็มีชีวิต
ใช่ครับผม
เอง มัน
ต้องต้อง
นะ เนี่ย
ก็
เนื้อหาสวยนะฮะถึงจะสามร้อยถึงจะห้าร้อยก็เนื้อหาสวยนะมี
เนี่ยสวยสวยครับ
รักเลอะก็ยังมี
มีพระกันมีเนี่ยเห็นหมดเลยฮะ
รักยังอยู่
อืม
เนื้อหามวลสาร
บางส่วนก็จะถูกแคลไซต์ปิดไปนิดนึง
ใช่ ใช่นะ
อ่า
สิ่งที่ถูกล้างไปก็เริ่มงอกใหม่แล้วเนี่ย
ก็เริ่มงอกออกมา
แคล
อืม
มวลสารอะไรก็ยังขึ้นมายังเห็นอยู่เนี่ยก็เริ่มงอกงอกทับมาด้วยทับขอบรักอะไรเนี่ยอยู่ในหลุมหลุมพวกนี้เขาก็งอกขึ้นมาใหม่เพราะว่าเป็นพระที่มีชีวิตนะ
อืม
ครับผม
โอเคครับผม
เรียกว่าผู้รู้
พอพอเรียนรู้ไปพร้อมกับผอนะครับเราทุกอย่างมันเรียนรู้ได้ทุกคนนะครับเรียนรู้ไม่มีวันจบ
แต่มาที่นี่ก็จะได้ความรู้กลับไป
อย่างองค์เนี้ยอ่า ได้ไปก็เนี่ยเม็ดมีเม็ดทองเม็ดหนึ่งละอ่าไปเข้าใบเสืออาจารย์โจ๊กจบผ่านแน่นอนอ่าเข้าประกวดได้แล้วอืม ในตำอ่าในในสังกัดอาจารย์โจ๊กต้องต้องผ่านใบเซอร์ก่อนเนี่ยผ่านใบเซอร์แน่นอนตรงนี้เพราะครบทุกอย่างแล้วฮะ
เออ
ก็
ก็ขอบคุณพี่ตัวเล็กมากนะครับขอบคุณมากครับที่ให้คำแนะนำ
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าขอบคุณครับ
ครับ
มีนี่ ใครที่อยากจะมาเจอพี่ตัวเล็กก็
อ่า
มาได้เลยนะฮะให้คำแนะนำได้เป็นอย่างดี
คุยสนุกมากด้วยแล้ว
โอ้โหนะครับนะ
แล้วใครมาที่นี่นะครับได้ความรู้กลับไป
ถูกต้อง
วิธีการดูว่าพระแท้เนื้อหายังไงมวลสารอะไรยังไงบ้าง
ถูกถูกต้องถูกต้องนะครับ อ่าเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัว
ครับ
นะฮะแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายในการอ่า ส่องดู
แค่แค่เดินทาง
ใช่ใช่ถูก
มาที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่าย
ถูกต้อง ถูกต้อง
มีอาหาร
ถูกต้องนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนน่ะไปมุมอื่นอีกนิดนึง
อ่าครับ
นะฮะไปเลยครับพี่กบ
ลองเดี๋ยวให้
อ่า
ให้พี่ ตากล้องนี่ลองดูว่าอ่าเรามีพระอะไรบ้าง
อ่า นะครับ อ่า นะครับ
แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าผอก็จะเอามาเพิ่มอีก
อืม
อันนี้แค่ส่วนเสี้ยวนิดเดียว
เอออัน อ่าเดี๋ยวสวัสดีครับพี่ครับรบกวนถามนิดนึงครับว่าอันนี้คือจองหรือว่าอะไรครับเนี่ย
เอออันนี้เอามาพับกันใบปลิวครับ
นี่คือ อ๋อ
อืม <laughs> เดียวเลยครับ
ผมนึกว่าจอง จองไว้รู้นะ
จบเลย
เป็นปลิวหายครับ
โอ้โหไม่รับมุกเลย
อ๋อครับผม อันนี้คือพระปิดตา
โอ้เอานี่พระปิดตานะครับอืม
ครับ อยู่โต๊ะ จัมโบ้สอง
จัมโบ้สองนะครับผม้
โอ นะครับพระปิดตาจัมโบ้สอง
อืมครับผม
อ่า นะครับอ่าเดี๋ยวด้านนู้นจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่า
อ่าแล้ว
บางส่วนก็เริ่มเก็บละ
ครับผม
เพราะว่าอ่า
วันนี้
เวลาก็
และที่สำคัญ
ช่วงนี้คือช่วงหน้าหนาวเข้าหน้าหนาวเพราะฉะนั้นเนี่ยใช่ห้าโมงหกโมงนี้โอ้โหมืดแล้ว
ใช่มันจะครึ้มเร็ว ครับผม
มืดแล้วนะครับ
อ้าวสวัสดีครับพอครับสวัสดีช่วงเย็นคร
อ้าวสวัสดีครับอ๋อ อ่าช่วงัเย็นเลยนะครับ
บ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับเอาล่ะ จริงๆแล้วเรื่องการเปิดตลาดพระเครื่องเนี่ยนะเสาร์อาทิตย์เป็นพิเศษแต่ถ้าวันธรรมดาบางท่านว่างก็แวะเวียนเข้ามาเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเพื่อที่จะให้
ก็ดูแลนะครับครับ อ่า
ประชาชนได้เข้ามา
ครับ
บูชาหรือว่ามา
ครับ
ชมด้วยตัวเองนะ
ใช่ครับพอ
ครับผม
ก็
<laughs>
ถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนเข้ามา วันนี้ก็ถึงเย็นเลยนะคะ
เย็นเลยครับวันนี้
โอ้
เออวันนี้ก็ครัวฟ้าให้ทีวี หรือมูลนิธิผู้ให้ย่อมใจ
ครับ
เจอเป็นสุขครับ
เป็นสุข กับข้าวกับปลาก็อร่อยเหมือนเดิม
มาก
นะ แล้วตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้วก็มี
ครับ
ใช่
สมาชิกประชาชนที่มาช่วงเย็นได้รับพระยัง
โอ้ได้ครบนะได้ครบ
มี มีได้ครับ
ได้ครบแล้วนะมอบให้แล้วใช่ไหมคะ
ครับผมได้ครบครับ ครับผมครับ
ครับ
อ่าวันนี้ก็
แล้วก็ยัง มีไหม
ยังมีข้างในค่ะ
ยังมีข้างในอยู่ครับ
อ๋อยังมีมีข้างในอยู่
ค่ะ
อืม
เออนะครับ
ก็ในช่วงนี้นะคะ เราก็ได้ชมบรรยากาศต่างๆกันแล้วเนาะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านถ้าใครมีโอกาสแวะเวียนเข้ามาก็เชิญเข้ามานะคะ
ครับ
ก็นี่คือมุมด้านนอก ถ้าด้านในก็ตามที่เห็นว่า เป็นเหมือนวัดแล้ว
เหมือนวัดแล้ว
ถูกต้องครับ
หลายคนบอกว่าเหมือนวัดแล้ว
ครับ
อ่ะเหมือนวัดแล้วไม่ได้ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นบ้านนะ
ไม่ใช่บ้านแล้วเขาบอกเข้ามาโอ้โหยิ่งกว่าวัด
ก็ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่ผอ.
พระเยอะ ครับผม
ฟ้ามอบให้กับพี่น้องคนไทยทุกคน หนึ่งองค์นะต่อหนึ่งคนแต่ว่าพอถึงเวลานะคะผอ.ก็
ครับ
พอเห็นมาซ้ำก็ให้อีกนั่นแหละนะแต่ว่าเราก็ต้องมีกฎกติกากับตัวเองด้วย
อืม ครับ
ครับ
ก็ฝากไว้ทุกเสาร์อาทิตย์สามารถมากราบขอพรปู่แล้วก็มารับพระได้ท่านละหนึ่งองค์ถึงเคยรับแล้วก็แวะเวียนเข้ามาได้อีก
ครับผม ก็แวะมาครับผมมากราบขอพรได้ทุกเสาร์อาทิตย์ครับผม
นะ ใช่ค่ะ
ก็
แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือแบบอย่างที่ดีที่เพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะเป็นจิตอาสาได้มาช่วยผอ.ฟ้าเฉพาะกำลัง
ครับ
ครับ
ของ เจ้าหน้าที่เราก็เหนื่อยล้ากันตามๆกันเพราะว่าผอ.ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีเวลาพัก
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อย่างวันนี้เหมือนกันเนาะ
ขนาด ใช่วันนี้ยาวเพราะพระคุณเจ้าเองเอาพระมา
ครับ
เช็คพระให้เป็นร้อยกว่าองค์นะก็
<laughs> ครับ
เยอะมาก
แท้ มีบ้าง
ครับ
ก็เกือบเกินครึ่งนะคะเกือบครึ่ง
อืม
ก็ปลอมสัก
ครับ
เกินครึ่งเหมือนกัน
ก็เกินครึ่งอีกเหมือนกัน
นะแล้วเมื่อกี้ค่ะขึ้นไปขอบอกว่านั่งไป เผลอหลับบนโซฟา
เออละโอ้
สักสิบ
พอ
เกือบยี่สิบนาที
ครับ
ตกใจเอ้านี่เย็นแล้วนี่เพราะว่าขึ้นไปทานข้าวเช้าก็เย็นแล้ว
ทานข้าวเช้าเมื่อกี้นะครับ
ทานข้าวเช้าก็เย็นแล้วนะคะ
เพราะช่วงนี้ ครับ
ครับ
เข้าหน้าหนาวแล้วครับผอเพราะว่าห้าหกโมงนี่เริ่มจะมืดไวมาก
โอ้โหนี่ก็เริ่ม ใช่วันนี้มืดแล้วนะ
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้ห้าโมงกว่านี้เริ่มมืดแล้วเข้าหน้าหนาวอีกแล้วนะก็
ครับผมครับ
ครับ
ดูแลสุขภาพกันด้วย
ใช่
บ้านเราอะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝน
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากครับ
นะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ
ครับ
ก็สิ่งสำคัญที่สุดทุกเสาร์อาทิตย์นะคะในเวลาที่จะให้เข้ามาก็คือตั้งแต่เช้าเก้าโมงได้เลย
ตั้งแต่เช้าเก้าโมงมีอาหารแล้ว
ค่ะมีอาหารแล้วเก้าโมงถึงสี่ถึงห้าโมงเย็น
สี่
ถึงห้า
นะ
เรามีเลทให้ครับ
โมงเย็นเลยทีเดียว
อ่าก็ทุกเสาร์อาทิตย์ส่วนวันธรรมดาถ้าท่านมีโอกาสแวะเวียนเข้ามาก็สามารถมาได้แต่แจ้งเจ้าหน้าที่ก็จะมีผู้คอยดูแล
ครับ มาได้
ครับผม
ครับ
ก็ขอบคุณน้องๆจิตอาสาทุกคนแล้วก็ทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังช่าง
ครับผม
ครับ
ภาพช่างกล้องตัดต่อ
ครับ
เอ่อแล้วก็ทุกคนค่ะที่แม่ครัวค่ะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็พี่น้องประชาชนทุกๆคนค่ะ
ครับ
ช่วงนี้เราก็อยู่ในช่วงความโศกเศร้าเนาะ
โศกเศร้าครับพอ
ก็เหมือนกันทุกคนค่ะทราบทราบกันดีว่าทุกคน
อืม
อ่าก็มีความรักต่อแม่ของแผ่นดินนะคะก็เราทุกคนก็
ครับ
มีความ เศร้าโศกใจแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็ให้พี่น้องคนไทยทุกคนมีกำลังใจเดินหน้าสู้กันต่อไปค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบพระคุณคร
สวัสดีครั
บสวัสดีนะ
บ
ค่ะ
ครับทุกคน
ค่ะสวัสดีค่ะ เออเมื่อกี้
มืด <laughs>